ค่ะ มื้อนี้พรีมจะพาคุณผู้ชมไป เอาบุญเด้อค่ะ บุญเทศกาล ประจำปีเนาะค่ะ บุญข้าวกี่ บุญเทศกาลบุญข้าวกี่เนาะค่ะ ข้าวกี่ข้าวโป่งค่ะ เดี๋ยวพรีมจะพาคุณผู้ชมไป เบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะ บรรยากาศ พู้นเพิ่นกำลังโฮมกันอยู่ศาลากลางบ้านค่ะ ค่ะ ไทบ้านเพิ่นกำลัง ใส่บาตรเนาะค่ะ เพิ่นสิมีจุดใส่บาตร แล้วก็จุดด้านหน้าที่เห็นอยู่ โต๊ะบนโต๊ะนี่เป็นหม้องวางธงหน้างัวเด้อค่ะ เดี๋ยวพรีมจะพาไปเบิ่งใกล้ๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ หม้องนี้เป็นหม้องวางธงหน้างัวค่ะ ไทบ้านเพิ่นกำลัง ไทบ้านจ้ะ ไทบ้านเพิ่นกำลังมาวางธงหน้างัวเด้อค่ะเด้อ มาชมบรรยากาศใกล้ๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ชาวบ้านเพิ่นกำลังใส่บาตรค่ะ ใส่บาตรด้วยข้าว <coughs> เหนียวเนาะค่ะ ข้าวเหนียว แล้วก็มีข้าวกี่ มีข้าวโป่งค่ะ คุณผู้ชม
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ครับ ขณะนี้ก็ สู่ขวัญ
ครับ ขอแฮงผู้ชายเด้อ
หม่องนี้เพิ่นสิสู่ขวัญข้าวเด้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันกองข้าวใหญ่ อันแม่นบ่กว่าแม่ดา แม่ดาเพิ่นเอิ้นอันกองข้าวใหญ่ เพิ่นเอิ้นอีหยังก็หม่องนี้ฮะ
กุ้มข้าวใหญ่
กุ้มข้าวใหญ่ โอ้ หม่องนี้เพิ่นเอิ้น
กุ้มข้าวใหญ่
กุ้มข้าวใหญ่
ถึงว่าเพิ่นเอิ้นว่าบุญเดือนสาม บุญ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา ตัง นะมามิ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะเต จันตะลิกเข วิมาเน ทีเประเข จะ คาเม ตะรุวะนะคาหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา แล้วเทพดาทั้งหลายเฮ็ดก็ได้ ทั้งกลุ่มเขาใหญ่ก็จะได้บายศรีสู่ขวัญ ขวัญเขาพ่อแม่พี่น้องเอามา หลังคาเฮียนก็จะได้เอานำไปไว้เล้าไว้แก่ตามพิธีการของพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาตั้งแต่ดั้งเดิม
ข้าสิไหว้เอาฝ้ายมงคลอันประเสริฐ มาผูกแขนพ่อเจ้าแขนเฒ่าอีพ่อพราหมณ์ มีปัจจัยเพียงพร้อม ข้าวต้มไข่ดอกไม้หอม ขอบูชาคุณโน พระยายพราหมณ์ผู้ทรงไว้ เป็นมาลัยมาคล้องประคองตนตั้งใจ ให้ดีดังคองดังคองดังขวัญ ผูกใจเอาขวัญเจ้า เป็นผู้ปัญญาแจ้งแถลงก่อนบอกกล่าว ผูกแขนลาวให้อยู่มั่นหมื่นซ้ำหมื่นปี ผูกวันหนึ่งขอให้ปีสาบกว้างดวงมโนแท่งซอด จนว่าจบตลอดสิ้นบ่พามคอยอย่าลืม ผูกวันสองขอให้จิตเจ้ามั่น เสียงล้นนวลในกลุ่มกอม พ่อแม่มานั่งล้อมขวาซ้ายลำมอง คนหัวพ้องน้ำเจ้าตกตะลึงสะดุ้งตื่น คนทั้งหลายคิดสะอื้นนำเจ้าอีพ่อพาม จบสองบ้านหันไป สายยันลงไว้ก่อน ขออวยพรส่งท้ายพ่อพามคอย โยมเอ้ย สาธุ
มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีมื้อนี้วันดีแม่นวันดีวันเศรษฐีอามุตตะโชค วันเจ้าโลกชื่นชมพระบรมกูกูสันโธทนะลงมาเกิด ลงมาเปิดโลกาพระสัทธาผู้ก่อตั้งกนออไหลนางนโนนาผู้สลาดเมืองคน ชื่อว่าสาวหนามนกิ่วกองกลมกองนางแย้มเป็นลูกแขนลงมาปอน มาอยู่วกวนพาราณสีเป็นนารีเขาจะเลี้ยวไปทางอื่นเจ้าอย่าตื่นไปใส อย่าไปไกลจากตาจากอาญามาคนมานี้เจ้าอย่า ว่าคนมาให้เราคนกินเขาโภชนาแม่นมีภาลาก็บ่แล้ว แม่นมีแก้วก็บ่เอาคนมาเศร้าสองต่อ อ่อนต้นนอเพื่อ
ขวัญเอ้
ขวนเจ้าไปนอนอยู่ทงน้ำเกียรตินะขวนเจ้าไป
ไปนอนอยู่ทุ่งน้ำเกียรตินะ
ขวนบ่ไปน้ำเกียรติโมยาเอาโอน้ำหมูปู่ทามมาเยอะขวนเอ้ย เขาเจ้าทั้งหน้าทั้งเขาเดียวให้ไปตามมือนี้มันนี้ต้นเขาเขียวเขียวเขากำต้นบ่ตำ เขาดอกมาไว้ไว้อย่าอยู่ห่วงน้ำตาข้าม ให้เจ้างามมาอยู่มารวมน้ำหมู่น้ำกันมาเยอะขวัญเอ้ย สวนกำขวนเจ้าน้ำมูนะ มาปุลาปุ่นให้ต่อมา เยอะขวนเลยนกกระจิบเจ้าสีตอดพวกนกขอดเจ้าสีข้ามหนี ถึงศาสนา
ค่ะส่วนที่เห็นถังน้ำอยู่ด้านหน้านี่คือ ถังน้ำหอมที่ชาวบ้านนำมาร่วมกันเพื่อเข้า ร่วมประกอบพิธีกรรมที่พระคุณเจ้าเพิ่นเจริญพุทธมนต์เนาะค่ะก็สิเป็นน้ำมนต์น้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะชาวบ้านก็สินำมาร่วมกันอยู่จุดนี้ ค่ะต่อมาด้านข้างเพิ่นจะวางธงหน้างัวที่ชาวบ้านได้พากันเฮ็ดพากันทำมาร่วมเข้าประกอบพิธีกรรมนำกันนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้พรีมก็ได้พาคุณผู้ชมมา อยู่ในบรรยากาศรับชมบรรยากาศ บุญข้าวกี่เนาะค่ะฮีต12คอง14เนาะค่ะค่ะเป็นจั่งใดเนาะค่ะถูกใจคุณผู้ชมแหน่บ่น้อคันถูกใจก็กดไลก์ถ้าใช่ก็กดแชร์กด Subscribe ให้พรีมแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พรีมได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ คุณผู้ชมคะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะพรีมก็จะได้กล่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ